รัฐมนตรีเห็นชอบ แนวทางการประเมินสุขภาพการคลังของท้องถิ่น แปด ตัวชี้วัด สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการที่คณะรัฐมนตรีเนี่ยเขาได้อนุมัติแนวทางการเสริมสร้างศักยภาพการคลังของท้องถิ่น โดยอนุมัติแบบประเมินสุขภาพการคลังท้องถิ่นใน แปด ตัวชี้วัดนะครับ เพื่อหวังที่จะควบคุมการใช้จ่ายงบประมาณ การจัดซื้อจัดจ้าง การก่อหนี้ระยะยาว โดยเขาจะเริ่มใช้ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้แล้วนะครับ โดยคณะรัฐมนตรีเขาได้มีมติอนุมัติเมื่อ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทีนี้ในรายละเอียดนะครับ สำหรับ ในเรื่องของแบบประเมินสุขภาพการคลังท้องถิ่นเนี่ยนะครับ ก็เป็นแบบตามที่คณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ หรือกพลเนี่ยได้เสนอเพื่อเป็นเครื่องมือในการตรวจสอบสถานะการคลังของท้องถิ่นนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยท้องถิ่นก็มีอยู่ประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย กว่าแห่งนะครับสำหรับการประเมินสุขภาพการคลังท้องถิ่นใน แปด ตัวชี้วัด มีอะไรบ้าง หนึ่งก็คือด้านรายรับ ด้านรายได้ รายได้เนี่ยเขาจะประเมินประสิทธิภาพในการจัดเก็บรายได้ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวมทั้งการใช้นวัตกรรมในการจัดเก็บรายได้ สอง ทางด้านการเงินก็จะประเมินประสิทธิภาพในการ ชำระเงินที่ผ่านหลายช่องทางสะดวกรวดเร็ว สาม ด้านงบประมาณรายจ่ายก็จะประเมินความสอดคล้องในการจัดทำคำของงบประมาณประจำปีกับแผนพัฒนาท้องถิ่น ความพร้อมในการดำเนินโครงการและความสามารถในการก่อหนี้ผูกพัน สี่ เนี่ยทางด้านการจัดซื้อจัดจ้าง ประเมินความสามารถในการปฏิบัติงานตามกฎหมายว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐได้อย่างถูกต้องตามระยะเวลาขั้นตอนที่กฎหมายกำหนด มีความโปร่งใส แล้วก็มีการดำเนินการตามข้อตกลงคุณธรรม ห้า ทางด้านการบัญชีและทรัพย์และสินทรัพย์ จัดทำรายงานบัญชีและสินทรัพย์ตามมาตรฐานการบัญชีภาครัฐ และนโยบายการบัญชีภาครัฐ และรายงานต่อสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน หก ด้านการกำกับดูแลตนเอง ประเมินการควบคุมภายใน การตรวจสอบภายใน จัดทำรายงานการตรวจสอบภายใน และการจัดทำแผนบริหารจัดการความเสี่ยง เจ็ด ทางด้านการก่อหนี้ระยะยาว จะประเมินความคุ้มค่าของโครงการที่ก่อหนี้ระยะยาว หรือโครงการที่ใช้เงินกู้ว่าสอดคล้องกับวิสัยทัศน์การพัฒนาท้องถิ่น และส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนและภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง แปด ด้านเงินสะสม จะประเมินประสิทธิผลของการใช้เงินสะสมตามวัตถุประสงค์ และรักษาระดับของเงินสะสมเพื่อเสถียรภาพทางการคลัง ทั้ง แปด ข้อนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่จะประเมิน การดำเนินการ การบริหารงานของท้องถิ่นนะครับ เป็นการประเมิน สุขภาพ การคลังของท้องถิ่น แปด ตัวชี้วัดด้วยกัน ซึ่ง ตรงนี้นะครับ การดำเนินการเนี่ยเขาจะเริ่มตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป โดยใช้ข้อมูลผลการปฏิบัติงานของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นำผลการประเมินเนี่ยไปปรับปรุงระบบการกำกับดูแลตนเองขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวมทั้งจะต้องเปิดเผยข้อมูลเนี่ยให้กับประชาชนตรวจสอบด้วย